พูดถึงสินค้าในแต่ละพื้นที่หรือ โอท็อป หนึ่งสิ่งที่เราพูดถึงแล้วก็ถ้าไปที่เนี่ยเนี่ยจะต้องนึกถึงแน่นอนนั่นคือพื้นที่จังหวัดเลย
ค่ะ
ถ้าไปที่เลยเนี่ยแน่นอนนึกถึงผ้าฝ้ายแน่นอน
อืม
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สวยงามมากๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยจะเป็นการยกระดับจากผ้าฝ้ายธรรมดาที่ทอมือ จะนำไปสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ค่ะ
การต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ลวดลายผ้าพื้นถิ่นของเมืองเลยครับ ถูกยกระดับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ผ่านผ้าฝ้ายทอมือและงานออกแบบร่วมสมัย สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับชุมชน โดยการเชื่อมโยงนะครับภูมิปัญญาดั้งเดิมกับตลาดของคนรุ่นใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานนี้ครับ
ลวดลายปักสามผีเมืองเลย ผีบุ้งเต้า ผีตาโขน และผีคนน้ำ เป็นฝีมือของสมาชิกกลุ่มบ้านผ้าไทย บายหมามีป้อม อำเภอเมืองจังหวัดเลย ถูกถ่ายทอดอย่างประณีต ลงบนผืนผ้าฝ้ายสีธรรมชาติ และออกแบบร่วมสมัย ตัดเย็บอย่างพิถีพิถัน จนกลายเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ได้จริง เชื่อมโยงภูมิปัญญาดั้งเดิม เข้ากับรสนิยมคนรุ่นใหม่ กลายเป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ที่เพิ่มมูลค่าให้กับผ้าทอพื้นบ้าน
ส่วนมากคนจะมองว่าผ้าไทยโอ้ยใส่แล้วเชยแก่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือไม่ค่ะ เราจะออกแบบให้เป็นเนี่ย แฟชั่นค่ะนำแฟชั่นให้แบบ รุ่นไหนก็ใส่ได้เหมือนเหมือนสโลแกนผ้าไทยใส่ให้สนุก ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นอะไรใส่ได้หมดค่ะ
ผลตอบรับจากลูกค้าดีไหมคะ
ก็โอเคค่ะตอบรับจากลูกค้าดี เพราะว่าร้านเราก็ราคาเราจะก็จะไม่แพงมากคือจับต้องได้ แล้วก็จะเน้นความแบบมีคุณภาพ จุดเด่นของร้านเราคือเราจะเน้นเป็นความความเป็นธรรมชาติค่ะ เน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะเน้นเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยก็คือเราช่วงนี้เราเราจะมีปักผีตะโขน ผีขนน้ำแล้วก็สามผีค่ะ ที่เสื้อปักเป็นโลโก้คือ ใครใครใครเห็นเสื้ออย่างเสื้อผีตะโขนอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเออมาจากบ้านผ้าไทยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นเอกลักษณ์ของร้านไปเลยค่ะ
จากรากฐานการปลูกฝ้ายของชาวบ้านนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย ที่สืบทอดกันมายาวนาน วันนี้ถูกสืบสานและประยุกต์เป็นลายดอกฝ้ายเมืองเลย สอดดิ้นอย่างประณีต โดยเฉพาะฝ้ายตุย ซึ่งถือเป็นสายพันธุ์ฝ้ายพื้นถิ่นอันเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด เส้นใยมีความเหนียวนุ่ม เหมาะกับการทอมือ กลุ่มผู้ผลิตในพื้นที่ดำเนินการเองทุกขั้นตอน ไปจนถึงการแปรรูปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า สร้างมูลค่าเพิ่มจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำอย่างครบวงจร
เฉพาะกลุ่มนี้อัตลักษณ์ของเราตอนนี้ก็คือเราจะทำครบวงจรตั้งแต่ปลูกฝ้ายทอผ้านะคะ แล้วก็เรามาเน้นเรื่องแปรรูป เพราะกลุ่มเรานี่จะเป็นที่รู้จัก ในเรื่องของการแปรรูปเป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะอย่างฝ้ายของกลุ่มเราอย่างอันนี้ ฝ้ายตุย ฝ้ายตุ๋ยนี่เป็นฝ้ายอัตลักษณ์ของเมืองเลย ฝ้ายตุ๋ยนี่ถือว่าเป็นฝ้ายที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะที่เมืองเลยขณะนี้ ขนาดแถวสกลนครเมื่อก่อนนี้สกลนครเขาดังเนาะสกลนครยังมาสั่งเอาฝ้ายจากเมืองเลยไปแล้วเขาก็ไปย้อมคราม อันนั้นเขาเน้นเรื่องย้อมคราม ตอนนี้ที่กลุ่มของเราก็ทำตามนโยบายจังหวัดก็คือเน้นทำผ้าฝ้ายเข็นมือก็คือเข็นด้วยมือแล้วก็ทอมือย้อมสีธรรมชาติ
เทศกาลงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีจากงานบุญประจำปีสู่ผลงานศิลป์บนผืนผ้าดอกฝ้ายและสามผีเมืองเลยที่สร้างเรื่องราวบทใหม่ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่เติบโตจากรากเหง้าชุมชนอย่างแท้จริงและเผยแพร่อัตลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวไทยเลยควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนและจังหวัด
ผ้าฝ้ายเป็นที่จะต้องส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ต้นน้ำก็ตั้งแต่การผลิตส่งเสริมให้ชาวบ้าน รู้จักพันธุ์ฝ้ายปลูกพันธุ์ฝ้ายนะครับแล้วก็มีการเข็นฝ้ายออกมานะครับในเรื่องของ กลางน้ำก็ในเรื่องของการแปรรูป แปรรูปก็จะมีซึ่งอันแรกก็ ก็เรียกแหละต้นน้ำก็จะเป็นเกษตรกระทรวงเกษตร กลางน้ำก็จะเป็น อของพัฒนาชุมชน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแปรรูปในเรื่องของ ทอสีธรรมชาติโดย เรานำผ้าลายผ้าพระราชทานขององค์หญิงเล็กนะครับ ก็มาท่านท่านได้พระราชทานมาแล้วสี่สี่ลายแล้วก็เอาตัวนั้นมาต่อยอดแล้วก็สืบสานต่อ แล้วก็ ให้ประชาชนนั้นได้ทอผ้าออกมาซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชน ซึ่งผ้าของแต่ละอำเภอของจังหวัดเลยนั้นจะแตกต่างกันจะมีอัตลักษณ์และสตอรี่ต่างกัน
จากฝ้ายตุ๋ยพื้นถิ่นสู่ลวดลายดอกฝ้ายเมืองเลยผนวกกับงานบุญความเชื่อวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของชาวไทยเลยนี่ไม่ใช่เพียงผ้าทอหรือเสื้อผ้าหากคือพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่เติบโตสร้างมูลค่าเพิ่มให้ท้องถิ่นเชื่อมโยงวัฒนธรรมกับเศรษฐกิจและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเมืองเลยสู่สายตาผู้คนในวงกว้างอย่างยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีสารรายงานจากจังหวัดเลย
เขาบอกว่าฝ้ายตุ๋ยนะคะเป็นผ้าฝ้ายที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ ความเป็นธรรมชาติของเขาค่ะซูเปอร์พอทอไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเม็ดเม็ดโผล่ขึ้นมาบ้างไม่ได้เรียบร้อยมาก
ครับผม อาอันนี้เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนครับนี่คือความประณีตความบรรจงในการได้มาซึ่งผ้าฝ้ายทอมือแต่ละผืนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้จริงๆนอกจากพื้นที่จังหวัดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ใครอยากได้ก็ลองไปดูกันที่จังหวัดเลยนะคะ